สวัสดีครับทุกคนผม Singleplayer นะครับ ก็อยู่ อี พี ที่ สอง แล้วนะกับเกม Spongebob Tower Defense นะครับผมนี่ครับผมหลังจาก อี พี แรกที่ผมเล่นไปนะฮะ ตอนนี้ผมมีของประมาณนี้แล้วนะครับ ผมเล่น สอง ไอ ดี นะ ไอ ดี หลักนะ แต่ ไอ ดี หลักกากกว่า ไอ ดี รองผมงงมากเลยนะฮะ ตอนนี้ผมเก็บเงินเพชรนะได้ สองพันหกร้อย เพชรนะ ผมจะไปสุ่มนะทุกคนมาเริ่มแรกก็ต้องสุ่มก่อนเลยนะ เพื่อพัฒนาฝีมือนะครับผม อะไรเนี่ย Mermaid Man กับ Man Ray สองตัวนี้หน้าตาดูดีนะ สุ่มเลย ผมมีผมมีโอกาสคูณสองนะ ไม่รู้จะเกลือหรือเปล่านะ เกลือแล้วล่ะครับ รอบนี้นะฮะ ได้แค่ระดับตัวระดับ rare แล้วนะฮะ อืออย่างเกลือเลยเกมนี้บอกตรงนะฮะ เกลือจัดอะสำหรับผมนะ แต่ ไอ ดี รองผมไม่เกลือทุกคน ไอ ดี รองผมตึงมากนะ แบบมีทั้งปลาหมึก เอ้ยเนี่ยไม่เกลือแล้วทุกคน อันนี้แหละได้ตัวแบบ Legend Legend Legendary ตัว Legendary ก็เล่นได้แล้วนะฮะ ไม่ต้องเป็นตัว Mythic ก็ได้นะ ผมสังเกตดูนะ เฮ้ย ได้ตัวนี้ด้วยทุกคน ได้ตัวนี้ด้วย ไม่เกลือแล้วครับ เกมนี้ไม่เกลือแล้วครับ นี่ฮะ ตัวนี้โอกาสออกน้อยสุดเลยนะฮะ ในบรรดาสามตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ นี่ฮะ Doodle Bob อื้อหือ ขอบคุณครับ ไม่เกลือแล้วครับ ผมขอโทษที่ผมว่าเกลือนะครับ อือหือ มันเอาของยัดปากผมแล้วไง ผมเลยบอกว่าเกลือไม่ได้แล้ว ใส่เลยฮะ Doodle Bob Feed กินให้หมดไปเลย นี่ฮะ Doodle Bob โอ้ยหน้าตาดีมากเลยนะ อื้อหือ หน้าตาตุ้นนงตุ้นเหน่ง สุ่มเลยนะฮะ มา สุ่มปุ๊บ เซิร์ก ไม่ชอบเลยอ่ะ เปลี่ยน เออ เออ นักเรียนเหรอ เอาไงดีอ่ะ แบบ อืม เออ ไม่เอาอ่ะ ไม่เอานักเรียนนะไม่ชอบนักเรียนอ่ะ Strike Rush Strike เอ้ย นี่แหละ เออ นี่แหละ นี่แหละ ตีไว ตีไวเนี่ยนะ เอาตีไวแล้วกัน ตีไวสามนะ ถือว่าน่าจะดีสุดแล้วนะปัจจุบันนี้เนี่ย โอเค แล้วก็กดนี่เลยครับ กดนี่เลยนะ เออ คูณสอง อี พี นะ ไป โอเค มา พอเราใช้แล้ว อุ้ย เอา quest ยังได้อยู่นะฮะ ไปรับ quest เลย ปึ๊บปึ๊บ ไม่ใช่รับ quest ผู้ผิด เอ่อ quest success แล้วก็เลยรับของจาก quest นะครับ นี่ทุกคน แล้วผมก็จะพาไปดูนะ ผมพึ่งผ่าน บอยลิ้นพัน ผมผ่านหนึ่งด่านไหนแล้วนะฮะ นี่ครับผม นี่ ใกล้ถึงด่านสุดท้ายแล้วเว้ย ก็คือตึงจัดอะครับ ก็มา ลุยต่อเลยนะฮะ ด่านนี้นะฮะ อักสองนะผม คลาสตี้ครับนะฮะ ไปเลยดีกว่านะ ลุยนะฮะ แป๊บนึงนะ ผมดูเซตก่อน ผมถูกต้องไหม โอเค เซตถูกต้องนะฮะ เซตนี้แหละดีสุดแล้วนะ ไปกันเลย let's go อ่า ปึ๊บ นี่ฮะ แต่ตาหนึ่งมันนานอยู่นะ ตาหนึ่งมันเล่นแบบนานเหมือนกันนะ ผมไม่ชอบตัวนี้นะฮะ มันนานเกินไปนะสำหรับผมนะฮะ เราก็วางตัวละครก่อนเลยตรงนี้ ปึ๊บ หนึ่งช่อง อ่าฮะ กดคูณสองนะครับ กด start wave นะครับ ครับบี้ครับ แมนเลเฮลเมม เมเฮม เออ เมเฮม ไม่ใช่เฮลเมม โอเค นี่ครับ ตัวนี้เก่งมากเลยนะนี่ฮะ ตัวนี้ Dirty Bubble มันทุบทีนี่ขี้แตกหมดเลยนะฮะ วางไปสองตัวนะ ปับปาบ ตัวนี้นะฮะ ผมบอกเลยครับว่าตัวระดับ common นี่จำเป็นช่วงต้นเกมมากๆเลยนะครับผม คือมันดีมากนะ เพราะมันวางสแปมได้หลายตัวนะฮะ ซึ่ง damage มันเวอร์นะฮะ นะครับผม พอวางสแปมแล้ว damage มันเวอร์จัดนะฮะ โอเค อุ้ยขอไปครับอืเมื่อกี้ปืนลั่นเมื่อกี้ปืนลั่นอ่ะวางตรงนี้หนึ่งตัว จึ๊บอ่าอู้ดูโดดูโดขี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 ด ตีไวมากดูโดนะฮะดูโดตีไวมากโอเค เราจะอัพแค่เอ่อวางแคปเลยแล้วกันนะ แคปแคปแคปนะฮะวางตรงนี้ไปหนึ่งตัวอุ้ยหลุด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 อืมหลุดนะครับก็หลุดเกินอ่ะ อ่ะวางตรงนี้กันไปนะฮะปึ้ง ตีหนึ่งทีปั้งตายโอเคแล้วก็ขายทิ้งไปนะฮะ อ่า มันเริ่มหลุดแล้วเพราะงั้นเราต้องอัพตัวละครเพิ่มนะเพราะว่ามันแรงไงมันแรงมันตีเริ่มแรงแล้ว เชิบเลยอัพเลยนะฮะนี่ฮะ damage คือเวอร์จัดนะฮะ นี่แล้วจะมาวางตรงนี้ด้วยหนึ่งตัวนี่ป้องกันตัวหลุดไว้ปุ๊บนี่ครับตรงนี้ดูดิแอนิเมชันก็ทำดีมากเลยนะ game นี้ผมชอบมากเลยเพราะเป็น game ลิขสิทธิ์แท้นะก็จะดีกว่าหลายๆอย่างนะ อ่าส่วนเอฟเฟกต์มันก็ไม่เวอร์เกินไปเอฟเฟกต์มันดูคุมธีมมากเลยนะฮะ โอเคต่อไปก็ตัวปูนี้เอาแล้วกันผมจับตัวนี้เพราะผมตัวอวยผมนะได้มาใหม่ <laughs> อัพเลยจิ๊บจิ๊บโอเคตีมันขีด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 วาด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  ขั้นต่อไปเป็นพันเก้า จัดเลยพันเก้าป้าบต่อไปเป็นสองพันห้านะฮะ โอเคตอนนี้ก็คือไม่ค่อยหลุดแล้วตัวละครมันโดนโรตีดักดักด้านหน้านะฮะสบายสบายชิวๆนี่แล้วตรงนี้นะฮะมีบอกดีบาทด้วยนะว่าไม่ได้อะไรบ้างนะฮะนี่บอสหน้าตาเป็นไงบอสเหมือนถั่วเลยเห็นไหมหน้าตาเหมือนถั่วเลยอุ้ยนี่มันแมนเลย ตายซะแมนเลยโอ้นี่ไงจริงๆหลุดจริงด้วยนะฮะ นี่หลุดมาใช่ไหมเราก็ต้องอัพตรงนี้นะฮะปึ๊บ อัพเลยนี่ครับตีมันแมนเลย โอ้ยหลุดอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อนะหลุดได้ไงเนี่ย Holy moly cap นี่ฮะวางสแปมตรงนี้เลยปึ๊บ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  โอเควางสแปมนะฮะโจมตีมันปัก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 ตายไปแมนเลยนะฮะโอเค นี่คือเทคนิคของผมนะวางสแปมนะฮะ ตรงนี้เอิมอัปเกรดอัปเกรดตัวไหนเพิ่มดีตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้โอเคปั๊บอัพไปนะฮะ ตอนนี้ตัวพวกว่าตัวอะไรนะตัวกิกกี้เนี่ยเรากันได้แล้วแต่ตัวระดับสูงเรายังกันไม่ได้เพราะงั้นต้องอัพตัวนี้เน้นตัวนี้เยอะๆนะฮะ พันเก้าโหถือว่าแพงนะตัวนี้ อัพเลยปั๊บโอเคต่อไปสองพันห้า สองพันห้าผมว่าน่าจะไม่ทันนะครับเพราะว่าเหลือแค่สอง wave ก็จบแล้วนะครับเพราะงั้นเราต้อง เอ่อ เน้นอัพตัวอื่นแทนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวจะวางเน้นสแปมแล้วกันเน้นเน้นวางสแปมแล้วกันนะฮะจึ๊บ วางตรงนี้ไปหนึ่งตัวโอเค เราฆ่าไปแล้วนะฮะหนึ่งร้อยเก้าตัวนะครับมีนี่มีเขาบอกเลยนะว่า take down ไปกี่ตัวแล้วนะครับผมคือดีมากเลยตรงนี้นะฮะมีเขาเรียกว่าเป็นอะไรนะเป็น choice บอกให้เรารู้นะฮะว่าเราแบบ จัดการไปแล้วกี่ตัว ก็โหดจ้าเลยนะ โอเคโจมตีไป อ่าดูโดดูโด หน้าตาคือน่ารักมากเลยอ่ะดูดิโคตรเจ๋งอ่ะไม่รู้ว่าในเรื่องจริงมันมีไหมน่าจะมีนะไม่งั้นเขาจะไม่เอามาหรอกนะ คือแบบเจ๋งมากอ่ะน่ารักจริงๆโอเค ต่อไป wave สุดท้ายจะมาแล้วทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมนะครับฟู บอสมาแล้วดูสิโอ้โหโดนตีรัวๆเลือดลดกระฉูดเลย อัปเกรดเลยอืออัปเกรดรัวๆครับป้าบมา ตีมัน ตีมัน ตายแน่ฮะได้ตายแน่ครับป้าบ แพลงต้อนนะครับแพลงต้อนตายอ๋อมันคือแพลงต้อนเหรอโอเค แพลงต้อนหน้าตาอย่างเงี้ยนะแพลงต้อนหน้าตาเหมือนถั่วเหรอเพิ่งรู้แล้วเนี่ยนี่ฮะชนะเราได้ reward มาเต็มเลยเห็นไหมครับพอเราชนะแล้วกดออกไปดูนะว่าเราได้แบบ quest อะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ นี่ทุกคนก็คือแบบนี้มันไม่ได้มีแค่โหมดธรรมดานะมันมี raid ด้วยนะแล้วก็มีเออ challenge ด้วยแต่ raid มันยังไม่มานะครับ นี่ raid ยังไม่มานะเพราะว่าเขาบอกว่า coming เอ่อ January นะฮะก็คืออีกไม่นานก็จะมาแล้วนะครับว่าประมาณนี้นะฮะนี่ครับผมแต่ challenge ตรงนี้ครับ ก็คือมันเป็น challenge อะเราสามารถได้ได้เมื่อเวลสิบขึ้นไปนะครับผม เออส่วนตรงนี้นี่มาซื้อของได้นะซื้อ อี พี คูณสองก็ได้นะอันนี้ อี พี คูณสองคือดีมากนะผมว่ามันดีมากๆซื้อไปเลยนะครับอันนี้คือคุ้มมาก แล้วก็ gem คูณสองผมว่ายังยังไม่ซื้อดีกว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะฮะแต่ อี พี คูณสองคือถือว่าเด็ดนะเพราะว่าเราต้องรีบฟาร์มให้เวลสิบห้านะฮะจะได้ไป trade หุ่นได้นะจะได้แบบโกโก้หน่อยนะครับนี่ครับ ตรงนี้ลงคุ้มมากเลยนะได้เงินเยอะนะฮะได้เงินตั้งร้อยเจ็ดสิบห้าได้เหรียญอีกนะฮะได้อะไรอีกได้ไม่หมดเลยลงไหมลงสักตาหนึ่งไหมเออลงดีกว่านะฮะไปลุยกัน เฮ้ยแป๊บนึงนะมันมีให้เลือก Nightmare กับ Hard ผมเอา Hard พอนะเพราะว่า Nightmare ผมว่าน่าจะยากเกินไปนะสำหรับผมนะฮะไปกันเลยทุกคน เข้ามาในเกมแล้วเป็นด่านธีมคริสต์มาสนะฮะโอ้สวยมากเลยนะธีมคริสต์มาสนะฮะ นี่ มาตรงนี้เลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เราวางนี่ก่อนเลยนะฮะเอ้ยวางไม่ได้เงินไม่พอโอ้โหจบแล้ว ทำไงดีตรงมาตัวนี้แล้วล่ะนี่แน่วางไปปาปาปาสองตัวนะฮะ เออเงินไม่พอเออนี่ไงเงินพอแล้ว วางกันเลยนะฮะตรงนี้ปึ๊บโอเคเอ้า วางไม่ติดเอ้าอ๋อเจ็ดร้อยเจ็ดร้อยโอเคโอเคโอเควางเลยเปิดตัวหลุดก็ปล่อยหลุดไปก่อนนะฮะเดี๋ยวตัวหลุดค่อยมาจัดการทีหลังนะฮะ ตัวหลุดค่อยมาจัดการทีหลัง ผมจะไม่ให้หลุดสักตัวเลยนะฮะเพราะว่ามันเสียเกียรติ Singleplayer มีเกียรติตอนไหนวะเนี่ย มีแต่คนเกลียดสิไม่ว่า <laughs> หยอกหยอกหยอกโอเคนี่ฮะระวางไปแล้วนะต่อไปนี่เราจะวาง Doodle Bob นะฮะ วางตรงนี้เลยนะเอ้ยตรงนี้เลยไหมอืมผมว่าตรงนี้ดีกว่านะมันน่าจะดีกว่านะปึ๊บ Doodle Bob จัดการมันเป็นตัวตีเดี่ยวนะฮะแต่มันตีแรงมากนะ Doodle Bob เนี่ย โอเค ส่วนตัวนี้ก็ปล่อยตีไปนะครับ อ่าระวังตรงหน้านี้ด้วยดักหนึ่งตัวตรงนี้ปั๊บโอเค แล้วก็เดี๋ยวครับครับครับนะอัพอัพเกรดนะฮะเพิ่มนะตัวนี้เป็น Mister Krabs นะฮะ แต่เดี๋ยวระวังไว้ก่อนแล้วกัน ป้าบวางให้ครบไปเลยนะฮะตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะเล่นได้ตัวนี้นะฮะ มันมันมันอะไรนะเขาเรียกว่ามันเอ้ย ไม่เหมาะตรงนี้ มันตีแรงอยู่นะครับแต่มันตีแค่ฮิตเดียวนะเพราะมันเป็นตัวแค่ระดับ common นะ uncommon มั้งโอเคนี่อะไรเนี่ยวิญญาณของ Flying Dutchman โอ้ตัวนี้คือมีใน Minecraft ด้วยนะฮะ Minecraft ที่มันเป็น add-on SpongeBob นะครับ อัปเกรด SpongeBob กันเลยนี่ เดินมาแล้วตอกแตกตอกแตกตอกแตกตัวนี้เก่งนะ มันเดินไวแล้วก็เลือดเยอะด้วยนะฮะผมจะเอาไงดีผมจะอัพตัวนี้ไหมอัพตัวนี้แล้วกันนะฮะ เฮ้ยหรือไม่อัพดีอัพดีไหมอัพไม่อัพอัพไม่อัพอัพไม่อัพวางนี่ดีกว่า วางวางตัวนี้ไว้กันไว้นะฮะ โอเคฟาดมันปึ๊บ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 ตายไปโอเคแล้วผมก็จะอัพตัวนี้แทนนะฮะผมจะมาเน้นอัพนี่ฮะเอ้ยวางปูด้วยดีกว่าปูนี่มันปล่อยปล่อยปล่อย beam ได้นะ ปล่อย beam พลังเลเซอร์ออกมา วางตรงไหนเนี่ยวางตรงไหนไม่ได้เลย พื้นที่เต็มนี่ไงวางได้แล้วโอเคนี่ฮะ ปูมันปล่อย beam ออกมาปูแบบโคตรแรงนะแต่มันตีห้าวิเนี่ยมันตีช้ามากนะฮะแต่ด้วยความแรงที่ทดแทนมาได้นี่ถือว่าคุ้มค่านะฮะสำหรับตัว beam นะฮะ ตอนนี้ wave ที่แปดแล้วทุกคน นี่คือตัวอะไรอ่ะแฟลต คือตัวอะไรอ่ะมันตัวแบบดูดิมันมันแบนๆอ่ะ หน้าตาอัปลักษณ์มากเลยนะ <laughs> แต่ไปว่าเขาไม่ได้ก็อาจจะหล่อในในโลกเขาก็ได้นะฮะใครจะไปรู้นะฮะแต่มันหลุดเยอะแล้วนะตอนนี้นะฮะเริ่มหลุดเยอะแล้วแต่ไม่เป็นไรครับเรามีตัวกันตรงนี้ โอเคตีป้ายโอเค เดี๋ยวต้องอัปเกรดนี่นะฮะ ตัวนี้นะฮะปึ๊บ ปึ๊บนะครับแล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะฮะ โอเคเพื่อป้องอ้าว max unit แล้วอ๋อลืมไปว่าวางตัวนั้นอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ผมไม่อัพนะฮะผมปล่อยไว้แล้วกันมันเปลืองตังค์นะครับเราจะมาเน้นอัพนี่ฮะ ดูโด บ๊อบ เออวางได้กี่ตัวนะอ๋อวางได้อีกนะฮะโอเคสวยเลยวางได้อีกนะฮะ ดีเลยครับอย่างนี้โกงนะฮะผมนึกว่าวางได้แค่นั้นนะ ตัวนี้เก่งมากนะดูโดบ๊อบเนี่ยมันเก่งนะฮะผมชอบมากเลยนะ ไอดีนี้ไอดีนี้เป็นไอดีแรกที่ได้มาเลยนะฮะวางได้สามตัวนะส่วนมากพวกตัวระดับเออ epic ขึ้นไปจะวางได้สามตัวนะครับ ส่วนตัวระดับ common uncommon อะไรเงี้ยระดับ rare มันจะวางได้ห้าตัวสามตัวสี่ตัวบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยวนๆไปนะฮะโอเค เราวางแคบแคบแคบเพิ่มดีกว่า แคบแคบเอาไว้เพิ่มหนึ่งตัวโหนี่ปล่อย beam โอ้โหอลังการงานสร้างมากเลย beam ทีแบบตายหาตายโหงนะครับอุ้ยเอ้ยพวกคำนี้มันจะติดแบนไปหรอเนี่ยไม่น่าจะติดหรอกนะไม่เป็นไรหรอก โอเคถ้าคำใดคำพูดใดที่มันหยาบคายเกินไปขออภัยจริงๆนะครับบางทีก็หลุดพูดนะ โอเค อ่าเดี๋ยวจะอัปเกรดนี้ฮะ ดูเดลบ๊อบเพิ่มเติมนะครับบ๊อบสายวาดรูปนะฮะเป็นบ๊อบร่างวาดรูปนะครับ อีกแค่นี้เดี๋ยวก็ได้แล้วนะฮะ อัพไปเลยจึ๊บอ่านี่ฮะ damage เยอะมากตีก็เริ่มไวขึ้นแล้วนะฮะ นี่นี่ได้ buff ตีไวมาด้วยไงมันเลยเก่งขึ้นนะครับ เกมนี้มันจะตีช้านะได้ buff ตีไวก็ถือว่าดีขึ้น โอเคตีไป อีกขั้นต่อไปเป็นสามพันขั้นนี่ขั้นตันแล้วนะสามพันเนี่ย สามตันเอ้ยสามตันเอ้ยสามพันเออขั้นตันแล้วสามพันเนี่ยนี่เราอัปเกรดตัวนี้ดีกว่าปั๊บนี่เลยปูน้อยยิงมันฉีดจิ้วโหดูฮะ beam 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 ผมชอบมากเลยนะเอฟเฟกต์อลังการกว่าตัว mythic บางตัวอีกนะฮะตัวตัวปูเนี่ยเพราะว่ามันปล่อย beam ลงมาจากฟากฟ้าดูสิ beam มันสูงมากเลยนะเนี่ย สูงเท่ากับตึกประมาณห้าสิบล้านชั้นอ่ะ <laughs> ก็โม้เกิน อ่าต่อไป อัพดูเดลบ๊อบต่อนะฮะสามพันนะครับ ปั๊มอ๋อยังไม่ตันเหรอเนี่ยโอ้ตันที่ห้าพันแน่ๆเลยทั้งนั้นอ่ะ เคเคเคมาดูกันว่าจะเป็นไงขั้นตันนะฮะไม่รู้จะทันหรือเปล่านะผมว่าไม่น่าจะทันนะหรือว่าทันวะ อืมขอให้ทันได้เถอะ wave ที่สิบห้าแล้วนะฮะผมว่าอะไรอัพตันแน่ๆเลยนะเนี่ยตัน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  ปึ๊บอ่าตันแล้วนะครับผมโอ้โห damage คือสองร้อยเจ็ดสิบสามนะฮะแต่มันตีหลายฮิตนะ เพราะงั้นแรงมากๆแน่ๆนะครับปึ๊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 บมาแล้วบอสมาแล้วบอสคืออะไรเนี่ยสโนมอลุก อือ เลือดเยอะนะ แต่ก็ตายอยู่ดีครับ โอ้โห ชนะครับ ก็ อืม ก็ง่ายเกินนะครับทุกคน นี่ครับ ชนะแล้วได้อะไรเนี่ย fruit cake มา ผมนึกว่าชามข้าวหมา หน้าตา โอ้โห ผมแบบ ตอนแรกผมคิดมันเป็นชามข้าวนะ โอ้โห ที่ไหนได้คือ fruit cake นี่เอง เรากลับมาแล้วนี่ ได้อะไรบ้างเนี่ย ได้ pass ด้วยนะฮะ pass game pass ขึ้นนะปรับ แต่ game pass เกมนี้ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่เลย มันให้น้อยมากเลยนะฮะ นี่รับไปเลยฮะ reward เต็มไปหมดเลย ปึ๊บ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  นี่ครับ มันดีตรง quest นี่แหละ quest ให้เยอะอยู่นะฮะ เราได้เงินมาหนึ่งพันแล้ว เราไปสุ่มต่อเลย สุ่มเลยนะฮะ อุ้ย ตัวก้างปลากับอะไรเนี่ย Realistic Fish Head แล้วก็ Smithy w a b e n Jagger Man Jensen โอ้โห ชื่อยาวแท้ สุ่มเลย โอ้ ได้ตัวระดับ epic ก็ยังดีครับ ดีกว่าเกลือนะฮะ เกลือ ถ้าให้เกลือผมเออ ขั้นต่ำคือผม คือระดับ rare นะ ถือว่าเกลือสำหรับผมนะ epic ขึ้นไปถือว่าเล่นได้แล้วนะฮะ อ๋อ ตัวนี้เหรอ โอเค กระรอก กระรอกอวกาศ อ่า แล้วก็นี่ครับ เราได้ตัวละครซ้ำๆมาใช่ไหม มันสามารถนี่ได้ด้วยนะ Mix Mix and Match ได้ด้วยนะ ฟิวชั่นนะครับ นี่อ่าอย่างเช่นนี่ วานลาบูบูเนี่ย เราเอามานี่เลย เอ้ย แป๊บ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 วานลาบูบู เราเอาเป็นเวลอะไรดี นี่ฮะ เวลนี้ เวลนี้ วานลาบูบู ลาบูบู ลาบูบู confirm นะนี่ฮะ มันจะเพิ่มเป็นหนึ่งดาวได้นะ ใช้ สามพันห้าร้อย ลองใช้ดูนะ ปรับ เห็นไหมฮะ มันจะเป็นหนึ่งดาว เห็นไหมเนี่ย เดี๋ยวเอาให้ดูมันจะมีดาวขึ้นด้วยนะ นี่ไง นี่เป็นหนึ่งดาวนะครับ เราสามารถเอามาฟิวชั่นได้รัวๆเลยนะครับ ก็คือ คือเท่มากนะฮะ นี่นี่อย่างเช่นตัวนี้ นี่ตัวนี้นะฮะ ปึ๊บ เราสามารถใช้ตัวธรรมดาเนี่ยมาฟิวชั่นได้นะ ซึ่งมันโคตรจะดีนะครับ นี่นะฮะ อ่า ก็จะกลายเป็น หนึ่งดาว อันนี้ทำให้ดูเฉยๆนะฮะ หนึ่งดาวก็จะเก่งขึ้นนะ เห็นไหมมันจะเป็นหนึ่งดาวตรงนี้นะฮะ ขึ้นมานะครับ คือดีมากนะครับ เพราะงั้นถ้าเกิดเรามีตัวระดับ shiny เนี่ยเราเก็บไว้นะฮะ แล้วเราก็ค่อยมา เอ่อ สปะสปึมรวมกันนะครับ นี่ อ่า อย่างเช่นตัวนี้ผมต้องการตัวนี้มากเลยนะฮะ โอเค ตัวนี้คือผมใช้อยู่นะฮะ สองพันห้าร้อย ไปเป็นหนึ่งดาวนะ ป๊าบ อ่า โอเค คือเป็นเน้นอัพดาวได้นะฮะ นี่ครับ พอเราอัพดาว ไอ้ summon เอ้ย เมื่อกี้ได้แล้วเนี่ย achievement นี่ไง อยู่ไหนอะ unit โอ้ ตรงนี้ โอ้โห ทุกคน ตรงนี้รับได้เยอะเลยนะฮะ โอ้โห รวยครับ อีกได้หนึ่งอีกหนึ่งพันนะ สุ่มต่อเลยครับผม ป้าบ โอเค โอ้ ได้ระดับ เฮ้ย อะไรอะ เพชร เมื่อกี้ เมื่อกี้มัน อ๋อ ผมนึกว่า นี่ไง ได้ตัวนี้ ได้ตัวนี้ระดับอันนี้แล้ว เดี๋ยวลองเอามาเล่นดูว่ามันโหดหรือเปล่านะฮะ อี พี หน้านะครับผม อุ้ย โอ้โห ได้ตัวแรเยอะมากนะ กล่องนี้นะฮะ นี่ฮะ ได้เยอะมากจริงๆ โอเค เดี๋ยวเราอัปเกรดนะฮะ อ่า อยู่ไหนเอ่ย เจ้าตัวกระรอก อ๋อ ไม่พออ่ะ โอ้ มีแค่นี้เหรอ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอเค SpongeBob เก็บไว้นะฮะ เก็บไว้นะ โอเค ตอนนี้ก็ประมาณนี้นะครับ รวมๆโดยรวม อี พี นี้นะ ได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ ชอบมากกด sub เจอกันใหม่ part หน้านะครับ ทุกคน ขอบคุณที่รับชมจนจบนะ อันนี้อัปเดตสามแล้วนะฮะ ก็ไว้ใครอยากเล่นด้วยกันนะ เดี๋ยวรอได้เลยนะ เดี๋ยวมีไลฟ์เกมนี้แน่นอน รอผมเทพๆก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ เจอกันนะทุกคน บ๊ายบายจ้า เจอกันจ้า